เฮ้ยช้าจริง คุกกี้อัศวิน ทางนี้
คุกกี้เจ้าหญิง ค่อยๆเดิน ช้าๆสิ
ต้องวิ่งให้สนุกแบบนี้สิ ถึงจะเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นอ๊ะอ๊ะ
เฮ้ยคุกกี้เจ้าหญิง เป็นอะไรหรือเปล่า สนุกน่ะได้ แต่ความปลอดภัยต้องมาก่อน
ขี้บ่นจริงๆเลย คราวนี้ฉันไม่ได้ล้มเองนะ มันมีอะไรติดอยู่ที่เท้าของฉัน มีบางอย่างอยู่ในพุ่มไม้นี่ด้วยอะ
นี่มัน เรือนี่นา เหมือนจะมีใครนั่งเรือนี้มาที่อาณาจักรเลย
ฮ่าใครกันนะ แต่เอาเป็นว่าน่าสนุกดีนะ ดูนี่สิ ในเรือมีของแบบนี้ด้วย หมู่เกาะทรอปิคอลโซดาเหรอท่าทางจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ แต่ว่าไปแล้วก็ไม่ได้ไปพักร้อนนานแล้วนะ
คุกกี้เจ้าหญิง อย่าบอกนะว่า
ไปกันเถอะ ไปพักร้อนกัน ไปหมู่เกาะทรอปิคอลโซดา
ไม่ได้เตรียมตัวมาเลย จะไปกันเดี๋ยวนี้ได้ยังไงล่ะคุกกี้เจ้าหญิง ไหนจะอาหาร ไหนจะเสื้อผ้า ไหนจะตารางการท่องเที่ยว
ก็จริงแฮะ งั้นเดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อน แล้วเจอกันอีกทีที่ท่าเรือนะ
เดี๋ยวก่อนคุกกี้เจ้าหญิง ทะเลงั้นเหรอ จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ไม่สิ ตั้งสติหน่อย หน้าที่ของฉันคือการปกป้องคุกกี้เจ้าหญิง
คุกกี้อัศวิน ฉันมาแล้ว
คุกกี้เจ้าหญิงมาแล้วเหรอเอ๊ะ เดี๋ยวก่อน คุกกี้ข้างๆนั่น
สวัสดีตอนบ่าย ฉันไปด้วยคงไม่เป็นไรนะ ได้ยินว่าที่หมู่เกาะโซดา มีเมนูเครื่องดื่มแสนอร่อยที่เหมาะกับหน้าร้อนน่ะ
ไปพักร้อนทั้งที จะขาดเครื่องดื่มหวานๆเย็นๆได้ยังไงล่ะเนาะ คุกกี้ sparkling ก็ต้องไปด้วยกันสิ
<laughs> จะทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นการพักผ่อนที่แสนสนุกด้วยเครื่องดื่มแสนอร่อยที่เข้ากันดีกับเสียงคลื่นเย็นๆเลยล่ะครับ